สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน เจอเจอกันอีกคลิปครับ คลิปนี้ มาขยายครับ ความกว้างไม่ได้ นี่ครับ หลักอยู่นี่ ขยายความกว้างไม่ได้ ก็ต้องโลหินคลุกขึ้นไปก่อนครับ แล้วก็ฉีก ดินลงมาเป็นฐาน แล้วก็เอาหินคลุกกลับมาคืนครับ ความกว้างไม่ได้ครับ ก็อยู่กับ Caterpillar หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ครับ เกรดเดอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ก็รถบดแคทสั่นสะเทือนครับ ซี เอส หนึ่งหนึ่ง จี ซี ครับ ขยายความกว้างไม่ได้ นี่ครับ หลักอยู่นี่ หลักอยู่ตรงนู้น โอ้ ตก ตกไปตรง ข้างถนนเลยตัวนั้น หลักหนึ่ง ชุดผมก็อยู่นี่ครับ ไปเก็บงานทางนู้นเสร็จก็ เก็บงานทางนู้นเสร็จก็ขยับมาดูเขา มาดูทางนี้ ตรงนี้เขามาแก้งานหน่อยครับ กว้างบ้านเหรอ ปี กว้างมันพอ
แววแววแววนี่หน่อยนี่
อืม เอ๊ะบาเตียงอ๋อนี่มันตกอยู่ป่ายางครับนี่ อยู่ฝั่งนี้ต้องดึงฝั่งนี้กลับไปทางนู้น ตัดแนวใหม่
มันจุด
ฮะ
มันจุด
พอจะเตรเด้ง ฮะ
เรียกว่าง
บาเตียงชนะเต้า แคทร้อยสี่สิบ จี ครับคันนี้ จานดำ โอ้ บดอัดแน่นแล้วครับ แล้วก็มา ปาดออก ก็จะ แน่นหน่อย โอ้นี่ มันตกอยู่ฝั่งนี้นี่ นี่หลักอยู่ฝั่งนี้ เกินอยู่ฝั่งนี้ตั้ง ห้าสิบเซน ต้องดึงฝั่งนี้ไปไว้ฝั่งนู้น โอ้เขาไม่ วางลายให้แต่ที่แรกครับ ถ้าวางวางลายให้แต่ที่แรกก็ นี่ หลักอยู่นี่ โอ้ เจ้าร้อยสี่สิบ จี แต่ก่อนผมก็ขับคันนี้แหละครับพอผมออกไปก็ เขามีคนขับ แล้วกลับมาคืนก็มาขับคันจอห์นเดีย ชุดผมทางนู้นทำเสร็จแล้วครับก็วิ่งมาดูเขาทางนี้ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับไปเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ